CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพินทชี eFootball by ทุกทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนแท็กติก Quick Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับจากใต้แผน Quick Counter จะจานนะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่าในสัปดาห์นี้ใน patch สี่จุดห้าจุดศูนย์ นี้นะครับมาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูแผน Quick Counter จะจ้าสัปดาห์นี้มีแผนไหนกันบ้างที่น่าสนใจนะครับไปดูแผนนี้เลยนะครับเป็น สี่ สอง สอง กลางรับสองปีกสองหน้าคู่ Quick Counter ครับหลาแผน หนึ่งเก้าหนึ่งก็ไปที่สโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทวิยุโรป ตามหานะครับลีกสวิตครับก็ไป ก็เลือกที่สโมสรบาเซลนะครับหลาแผน หนึ่งเก้าหนึ่งกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สองครับ สี่ สอง สอง ตรงนี้กลางรับสองตัวพี่น้องปีกสองข้างหน้าคู่แผนใหม่บัดมาสัปดาห์นี้ครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter แล้วก็ long ball หลักแผน หนึ่งเก้าหนึ่งสโมสรบาเซลครับมาดู สี่ สาม สาม Quick Counter ที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้จะเป็นกลางทางนะครับหลาดแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบทครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทวียุโรป ทีนี้ตามหาครับเนชั่นแนล แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรนี้นะครับพี่น้องอาทีมชาตินะครับชื่อสโมสรครับ เลื่อนหาครับเลื่อนมาข้างล่างครับนี่ตรงนี้นะครับลาดแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเก้า กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สามครับกลางตรงนี้จะทางเลยนะครับซึ่งเป็นแผนใหม่เข้ามาในสัปดาห์นี้เลยแล้วก็ทีมชาติใหม่ด้วยเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับหลาดแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเก้า ไปดูตรงนี้นะครับกลางทางหน้าสามแผนนี้ยังอยู่พี่น้องหลาดแผน ห้าหนึ่งห้าก็ไปที่สโมสรเบทีมชูติ้ง ไปที่เบทีมครับ ห้าตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ตามหา National แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับทีมชาติอียิปต์ลาดแผน ห้าหนึ่งห้า กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับหลัง สาม หน้า สาม แล้วก็กลางแบบนี้เลย แผนนี้อมตะอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาดแผน ห้าหนึ่งห้า ทีมชาติอียิปต์ครับไปดู สี่ สาม Quick Counter นะครับสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้พี่น้องลาดแผน สาม สี่ สามสิบสอง กูที่ตะโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหา National แล้วก็เลื่อนหาข้างล่างเลยนะครับเลือกที่ทีมชาติคอสตาริกาและแผน สาม สี่ สามสิบสอง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับสเตฟิลกับปีกยืนไม่ห่างกันพี่น้องถ้าใครจะแต่งแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม แบบปีกอย่ายืนไม่ห่างนะครับก็แผนนี้นะครับคือคำตอบครับเทคนิคหลัก คือ Quick Counter แล้วก็ long ball counter นะครับหลักแผน สาม สี่ สามสิบสอง ทีมชาติคอสตาริกาครับไปดูหลังห้าหน้าสาม Quick Counter นะครับแล้วก็มีกลางรับหนึ่งตัวด้วยอยู่ทีมนี้พี่น้องนะแผน หนึ่ง สิบห้า สิบแปดไปที่ทรโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับอาลีโปรตุเกสครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับเลือกที่สโมสรสุดท้ายและแผน หนึ่ง สิบห้า สิบแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม นะครับหลัง ห้า หน้า สาม ตรงนี้มีกลางรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายสเตอร์ฟิลเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สิบห้า สิบแปด ครับไปดูหลัง สาม หน้า สาม ที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับเป็นแผนหนึ่งที่สายหลัง สาม ชอบใช้มากๆนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter นะครับหลักแผน สี่ สาม สิบหกไปที่ทสโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคสี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาเจลีกทูนะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรที่ สิบหก นะครับสโมสรนี้หลักแผน สี่ สาม สิบหก กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สาม สาม ครับหลัง สาม หน้า สาม ฝั่งซ้ายกลางรับนะครับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับเป็นแผนหนึ่งที่ยอดนิยมเล่นนะครับสลับสายหลังสามมันบุกดีนะครับแล้วก็รับไม่ต้องห่วงนะครับมีการรับหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับใหม่ๆมาๆหลักแผน สี่ สาม สิบหก ครับรู้แผนนี้เหมือนกันครับใหม่ๆเหมือนกัน Quick Counter ที่จ๋าครับหลักแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดก็ที่ทสโมสรเบทีมสติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ National เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลื่อนหาทีมชาติที่ สี่สิบแปด ครับ อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับเอออาร์เมเนียนะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเรียงกันครับ หน้าคู่ตรงนี้เป็นหน้าต่ำหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ กลางรับฝั่งขวา center field ฝั่งซ้ายเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบแปด ทีมชาติอาร์เมเนียครับมาดูตัวนี้ครับ เป็นหลัง ห้า หน้าเดี่ยว ฝั่งซ้ายกลางรับ ฝั่งขวา center field แผนนี้ไปลองเล่นดูนะครับ คุณจะติดใจนะครับ Quick Counter จ๋าพี่น้องรหัสแผน สิบแปด ยี่สิบแปดก็ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ สี่ตัวแรกครับไปที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล แล้วก็เลื่อนหาพี่น้อง ข้างล่างสุดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บอินโดนีเซียนะครับรหัสแผน สิบแปด ยี่สิบแปด ครับกดดันไป back กลับดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ครับ หลัง ห้า ฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวา center field แล้วก็ปีกสองข้างหน้าเดียวครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน สิบแปด ยี่สิบแปด ทีมชาติอินโดนีเซียครับไปดูแผนหนึ่งที่อมตะอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็เล่นเข้าเมืองอยากให้พวกเราทดลองเล่นนะครับถ้าใครยังไม่ลองเล่นก็ลองเล่นดูนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง หก สามก็ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกเบลเยียม เลื่อนหาครับสโมสรที่ สิบสามรหัสแผน หนึ่ง หก สามกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับหลัง ห้า ฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวา center field แล้วก็ตัวนี้เป็นกลางรุกนะครับแล้วก็หน้าเดี่ยว center field สองตัวทางฝั่งขวาเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง หก สิบสาม พี่น้อง ไปดูแผนนี้นะครับเป็นแผนหนึ่งที่ผมเล่นโคตรเข้ามือเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter จะจ๋าครับรหัสแผน หนึ่ง หก สี่ก็ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกเบลเยียม ก็เลือกที่ สโมสรที่ สี่ ครับแนะนำเลยแผนนี้ทีเด็ดนะครับรหัสแผน หนึ่ง หก สี่ กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง นะครับแนะนำการรับ หนึ่ง ตัวนะครับแผนนี้มันถ้าสมมติว่ามาตั้งรับมันจะเป็น สี่ สอง สอง ครับแต่ถ้าบุกมันจะคล้ายๆกับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับพี่น้องอยากให้พวกเราทดลองเล่นแผนนี้มาแล้ว สาม สัปดาห์ครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง หก สี่ครับไปดูมาใหม่มัดมานะครับหลัง ห้า หน้าคู่กลางรับ สอง ตัวแล้วก็จะมีกลางรุกด้วยนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสาม เจ็ดก็ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทบิยุโรป ตามหานะครับลีกสเปนดิวิชั่นสองครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่เจ็ดรหัสแผนหนึ่ง สิบสาม เจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง หนึ่ง สองครับ นี่ครับมันจะเป็นหลังห้ากลางสองตัวตรงนี้จะเป็นกลางรุกที่ยืนต่ำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับหน้าคู่ ซี เอฟ สองตัวเทคนิคหลักเป็น Quick Counter นะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบสาม เจ็ดครับจัดไปไปดูแผนนี้ครับเหมาะมากสำหรับ Quick Counter นะครับมันจะรับแน่นกลางแน่นแล้วก็หน้าคู่หน้าคู่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน สี่ แปด เก้าก็ไปที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติอิหร่านทีมชาติที่เก้านะครับรหัสแผน สิบแปด เก้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองนะครับหลังห้าอะไรหลังสี่นะครับแล้วก็กลางจัดแน่นมากๆแล้วก็หน้าคู่ตรงนี้เป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับ Quick Counter แล้วก็ลองบอลครับรหัสแผน สี่ แปด เก้า ทีมชาติอิหร่านครับพี่น้อง ไปดูหลังสามที่หลายคนชอบใช้อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ Quick Counter จะจ๋าครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตัวไปที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ National เลื่อนหาพี่น้องทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติฮังการีครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่งครับหลังสาม แล้วก็มีการรับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับทีมชาติฮังการีครับพี่น้องจัดไป ไปดูแผนนี้นะครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่งที่กลางรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้าก็ไปที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติที่สิบเก้าครับทีมชาติเวลครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่งครับการรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเก้าทีมชาติเวลครับพี่น้องโอเคนะครับไปดูแผนนี้นะครับแผนนี้เจาะตรงกลางโคตรทีเด็ดนะครับ Quick Counter จะจ๋าครับรหัสแผนสี่ หก สิบสามก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ เลื่อนหาครับพี่น้องสโมสรเซี่ยงไฮ้สนัว เอฟ ซี หลักแผน สี่ หก สิบสาม กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับหลังสี่กลางลูกสองกลางทางด้วยพี่น้องหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น Quick Counter หลักแผน สี่ หก สิบสาม ครับโอเคนะครับไปดู สี่ สาม ที่ยืนดีเลยนะครับ Quick Counter นะครับพี่น้องหลักแผน หนึ่ง สิบสี่ สามไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีวียุโรปตามหานะครับพี่น้องลีกตุรกีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรเบสตัสครับหลักแผน หนึ่ง สิบสี่ สาม กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สามครับหลังสามหน้าสามมีกลางอ่าไม่ใช่กลางครับหน้าต่ำสองตัวแล้วก็ กลางสามตัวตรงนี้นะครับหลักเป็น Quick Counter ครับหลักแผน หนึ่ง สิบสี่ สามครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนเทคนิค Quick Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้เทคนิคไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เหมือนกับ